ตัวอย่าง เอ่อข้อไหนที่ผมทำให้ดูอาจจะเอาไปออกเลยก็ได้นะ เปลี่ยนเลขเปลี่ยนอะไรแต่วิธีเหมือนเดิมเนาะอ่ะเขาหาอะไรครับ สัดส่วน สัดส่วน ตัวเดียวด้วย สูตรมา P ก็ต้องอยู่ระหว่างอะไรครับ P hat ท่องเองเลยก็ได้เนาะอะไรครับ บวก C ใช่ป่ะ ที่ อัลฟาส่วนสองถูกไหมครับ ค่ามาตรฐานแน่นอนเพราะเป็นสัดส่วน ตรงนี้จะมีอะไร root จำได้ป่ะ พี คิว ส่วน N แค่นี้เองเนาะสูตรมันไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ตรงนี้ถ้าเราก็อาจจะ hat hat หมดนะครับ hat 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 เออ อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมาหาอะไรก่อน P hat เริ่มคำนวณ P hat P hat คือสัดส่วนจากกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างมี สองพัน มี หนึ่งร้อยหกสิบห้า ยังไม่มีงานทำ แสดงว่าอะไร หนึ่งร้อยหกสิบห้า หาร สองพัน มีค่าเท่าไหร่ครับ กดเครื่องเลย อ่า ผมหาเลขเองก็ได้ ศูนย์จุดเท่าไหร่ เอาสองหาร เหลือแปดสิบสี่จุดห้า ศูนย์ป่ะ แปดสี่ห้าไหมครับอ๋อแปดสองห้านะหาเลขผิดแล้ว พยายามไม่ได้ใช้ตั้งแต่ในห้องอย่าลืมนะ พกเครื่องไปได้นะ และให้พกไปนะครับ แปดสองห้าโอเคเนาะ แสดงว่าอะไรครับ Q hat ก็เลยต้องเป็น เท่าไหร่ เอาหนึ่งมาลบ เหลือ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเจ็ดห้าต่อตัวนี้ควรมาจากตารางหรือมาจากเครื่องคิดเลข เอ่อถอยก่อน ไอ้ตัวนี้เราต้องการช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอัลฟาคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นตัวนี้ C ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หารสองเป็น C ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า รู้สึกเลขนี้จะคุ้นๆใช่ปะ เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุด เท่าไหร่อ่าสรุปนะ ตัวนี้เป็นหนึ่งจุดเก้าหกอะเพราะนั้นคุณก็คำนวณเลขเลยอะได้เลขเท่าไหร่คำตอบเชิญ ดังนั้นช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้สัดส่วนโดยตรงประมาณสัดส่วน โอเค สร้างความเชื่อมั่น โอเค แสดงว่า P ของคุณจะมีค่าอยู่ระหว่างอะไรครับ ผมได้ขอบขวาแล้วคือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสี่หก ก็พอเนาะ ถูกไหม กดเองให้ได้นะ ถ้ากดไม่ได้มันไปเจอเองงงนะครับ ส่วนขอบล่างจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ใช่ป่ะ ศูนย์ สี่ แค่นี้ก็แหละ สรุปแล้วว่าช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ไม่มีงานทำจะมีระหว่างนี้ คุณสังเกตไหมมันก็ center อยู่แถวๆ ศูนย์จุดศูนย์แปด เออ นั่นแหละ แล้วมันก็ขยับซ้ายขยับนิดหน่อยเออโอเคไหมครับ ประมาณนี้ ลองดูนะครับ บอกว่าจะได้ข้อสี่การศึกษาระดับคอเลสเตอรอลของผู้ป่วยในโรงพยาบาลสุ่มมาห้าสิบราย มีผลการวัดระดับเป็น สองร้อยสี่สิบแปด ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หกจุดเก้า จงประมาณค่าระดับคอเลสเตอรอลเฉลี่ยของผู้ป่วยด้วยความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอาอันแรกก่อนเนาะ แต่ละข้อไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ใช่ปะมันเป็นแค่ข้อย่อยแต่เรื่องคล้ายๆกันเฉยๆนะครับ โอเคแรกเรื่องอะไร เห็นช่วงปุ๊บคุณก็ต้องช่วงความเชื่อมั่นแหละ เออรู้อะไรบ้าง สุ่มมาห้าสิบราย ใหญ่ไหม ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ใช่ปะใหญ่ใช้ไหนอ่ามาเลยครับ เพราะนั้นเราก็จะได้ว่า x mu ต้องเอ่ออะไรดี อยู่ในช่วงเนาะ x bar เอาขาเดียวก็พอนะครับ บวก เท่าไหร่ c ใช่ป่ะ alpha ส่วนสองใช้ตัวนี้เนาะ กับอะไรครับ s เพราะคุณไม่รู้ของประชากร ถูกไหมครับ อันนี้มันเป็นแค่สุ่มคนออกมา ส่วน root n ถูกต้องไหมทำไมใช้สูตรนี้ เพราะ n มันใหญ่ n ใหญ่ อ่าน list ออกมาคุณรู้อะไรบ้าง x bar คุณคือ สองร้อยสี่สิบแปด อันนี้ขออภัยนิดนึงครับเริ่มปากกาใช้ปากกาสำรองเป็นนิ้วอะไรอย่างเงี้ยมั้ง <laughs> รู้เลยครับ ตัวนี้อีกแล้วอ๋ออัลฟาก่อนอัลฟาเท่าไหร่ ถ้าอยากได้เก้าห้าเปอร์เซ็นต์อัลฟาคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถูกไหม ต่อ C ที่อัลฟาส่วนสอง ก็เลยเป็น C ที่ศูนย์จุดศูนย์สองห้าซึ่งตัวนี้เรารู้แล้วหนึ่งจุดเก้าหก ใช่ปะเลขเดิมเนาะ รู้อะไรอีก S S ของเราคืออะไร ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเลย ของตัวนี้หกจุดเก้า ตุ้มเรียบร้อยใช้สูตรได้ก็เสร็จอะขอช่วงเลยครับ มา นั้นสรุปคำตอบโซนมากคือ สองสี่เก้า จุดเอาสักสองสามตำแหน่งเก้าหนึ่งสาม แล้วแต่ไอตัวเลขจะเยอะน้อยว่าไป นี่คือขาขวา ขาซ้ายทุกคนไปเล่นบนเครื่องเลขนะ เปลี่ยนจากบวกเป็นลบก็จบเลยนะครับ จะได้เป็น สองสี่หก จุดเท่าไหร่ ศูนย์แปด เจ็ด เรียบร้อย ใช่จากการศึกษาพบว่าระดับมีการแจกแจงปกติไม่ทราบค่าเฉลี่ย แต่ทราบส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น หกจุดห้า จึงสุ่ม จึงสุ่มอะคุณดูดีๆ หกจุดห้า เป็นของใคร ของ S หรือ mu เอ้ย S หรือ sigma sigma นะครับ เพราะอะไร เกิดก่อนสุ่ม เห็นปะ เกิดก่อนการสุ่มอ่านดีๆ จากการศึกษาพบว่า ไม่ทราบค่าเฉลี่ยแต่รู้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานในข้อนี้สิ่งที่เห็น หกจุดห้า คือ ซิกมานะครับ เข้ากรณีไหน เห็นไหมมันเกิดก่อนคำว่าสุ่ม แสดงว่าตัว หกจุดห้า เป็นของประชากร เป็นพารามิเตอร์ ทำให้เมื่อไหร่คุณรู้ซิกมาทำไง ไม่สนขนาด ถูกไหม ใช้อะไรเลย ค่ามาตรฐานปกติมาตรฐานธรรมดา เพราะฉะนั้นสูตรมาไม่เขียนเยอะแล้วเนาะมิวคือ x bar บวก อะไรครับ c เดิมๆเลยนะครับ ศูนย์จุด c อะไร c เข้าไป c ก็ได้ อัลฟาส่วนสองถูกไหม ขออภัยลายมือนะครับวันนี้ sigma ส่วน square root n โอเคไหมเหตุผลนี้เพราะคุณรู้ sigma อ่านโจทย์ดีๆอ่านโจทย์ดีๆ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นสรุป sigma หกจุดห้า อัลฟาเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นสูตรมาเหมือนเดิมเลยคือมิวต้องอยู่ที่เท่าไหร่ครับ โอ้เลขต่อสองสี่แปดถูกไหมบวกเลขนี้เลขเดิมเนาะหนึ่งจุดเก้าหกคูณกับซิกมาคือหกจุดห้าหารด้วย square root n square root ยี่สิบห้าตุ้มเรียบร้อยคำนวณเลขครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่ออกคือสองสี่ห้าจุดสี่ห้าสองโอ้เกือบเป็น palindrome กับค่ามิวของคุณเนาะจะต้องอยู่ระหว่างสองห้าศูนย์จุดห้าสี่แปดเรียบร้อยข้อควายใช้สูตรไหนให้อ่านเองดูก่อน เราสาทำทั้งหลายข้อแล้วเนี่ย เออโอเคแล้วกันเดี๋ยวให้เราเติม คือเหมือนเดิมมิวควรต้องจริงมันต้องเขียนซ้ายขวาเนาะยิงก๊อปวางง่ายกว่าเหมือนกันนะครับ x bar บวกตรงเนี้ยให้เราใส่ ตรงนี้ควรเป็นอะไรไม่รู้ส่วน root n เสมอ ใช่ไหมอะคุณคิดว่าใส่อะไรครับ C หรือ T T ทำไมเป็น T distribution เพราะหนึ่งใช่คุณไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับประชากรใช่ป่ะ แล้วเช็คอะไรต่อ สุ่มมาน้อยไปใช่ไหมน้อยกว่าสามสิบเพราะนั้นตรงนี้ต้อง T นะครับ T อะไรก็เหมือนเดิมอะเก้าห้าคืออะไรศูนย์จุดศูนย์ห้าเพราะนั้นใส่ศูนย์จุดศูนย์ห้า degree of freedom เท่าไหร่ยี่สิบห้า degree of freedom เป็นยี่สิบสี่จำได้หรือเปล่า n ลบหนึ่งนะครับยี่สิบห้าคนที่สุ่มตรงนี้จะใส่ degree of freedom คือยี่สิบสี่ตรงนี้ไม่รู้เอาอะไรประมาณ S นะครับ ก็คือตัวอะไรที่มันทำงานคล้ายๆกันคุณก็วางมันลงไปแค่นั้นเองนะ เพราะฉะนั้นมิวนี้จะมีค่าอยู่ที่สองสี่แปดบวก ตัวนี้ต้องหา เดี๋ยวเราค่อยเปิดตารางกด Excel อะไรว่าไปหกจุดเก้าห้าหารด้วยรูทยี่ห้าอ่ะใครตอบเลขนี้ได้มั่งไหมเนี่ย T เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ผมกด T เออ T จุดคุณอยากรู้อะไร inverse สองหางนะครับ เพราะมันแบ่งครึ่งเลยนะไม่งั้นหางเดียวเดี๋ยวมีปัญหาตอนทดสอบสมมติฐานช่างมัน คุณต้องการอะไรคราวนี้ศูนย์จุดศูนย์สองห้าถูกไหม degree of freedom มาเท่าไหร่ครับยี่สิบห้าหรือสี่สี่ก็อยู่ใกล้ๆเลยสองจุดสามเก้าสองจุดสามเก้าแล้วผมก็ไปใส่สองจุดสามเก้าโอเค คีย์มีแค่นี้ความยากของเรื่องพวกนี้ถ้าผมมีสูตรมีค่าเลขมาให้ คุณก็ต้องกดได้แน่นอน อ่าคิดเลข ขวาสองห้าหนึ่งจุดสามสองขอบซ้ายสองสี่สี่จุดหกแปดถูกไหมอ่ะศึกษาคุณเห็นแล้วว่าตรงนี้เห็นอะไรครับ มีสองตัว วัวอ้วนกับวัวยิ้มสองตรา เพราะนั้นคุณก็จะรู้ว่าสัดส่วนความแปรปรวนมีแบบเดียวคือหนึ่งกับสองต้องอยู่ระหว่างอะไรครับ S หนึ่งกับ S สองถูกไหมมันจะอยู่ทั้งซ้ายขวาผมไม่สามารถเขียนข้างเดียวได้นะคราวนี้ เพราะว่ามันไม่เท่ากัน โอเค มันไม่เท่ากันอ่าฝั่งนี้มีอะไร รู้สึกจะเป็นหนึ่งส่วนใช่ปะ F distribution เนาะตัวแปรสุ่ม F ค่าเท่าไหร่ครับ คุณอยากได้ความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าตัวเลขคือศูนย์จุดเท่าไหร่อ่ะเขียนสูตรปกติกันก็ได้ไหมรีบแท้อัลฟาส่วนสองถูกไหม degree of freedom ต้องอะไรครับ มิวหนึ่งมิวสอง ถูกปะถ้าคุณหาตัวนี้ได้มันก็จบ ส่วนทางขวาถ้าเป็นสูตรมันต้องเป็นหนึ่งลบอะไรสักอย่างโมซั่วไม่รู้เนาะ ถ้าคุณใช้สูตรที่ปักเลยตัวนี้จะเป็น f อยู่ข้างบน ถูกไหมอัลฟาส่วนสองเหมือนเดิม ถูกไหมแต่ระวังที่ degree of freedom เป็นมิวสองแล้วมิวหนึ่งเข้าใจใช่ปะสลับที่เหมือนสูตรก่อนหน้านี้เลยนะครับอ่ะเริ่ม เพราะฉะนั้นเวลาหนึ่งต้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาให้หมดนะครับ เช่นสมมติผมให้หนึ่งคือวัวอ้วน วัวอ้วนนะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ว่า s หนึ่ง square คืออะไรวะวัวอ้วนวัวอ้วนคือ เท่าไหร่วัวอ้วนเท่าไหร่สามสิบเอ็ดขวดเป็นอะไร v หนึ่งถูกไหม mu หนึ่งนะครับ ความ degree of freedom สามเอ็ดคือสามสิบถูกไหมครับ n ลบหนึ่งนะ n ลบหนึ่งจะมาเกิดแค่ตรงนี้นะครับ เอ่อ อีกอันนึงอ่ะ ความแปรปรวนเจ็ดอ่ะ ไขมัน เพราะนั้นตรงนี้คือเจ็ดถูกไหม ต่อวัวยิ้ม วัวยิ้มหยิบมายี่สิบห้าขวดแสดงตรงนี้เป็นนิวสองเหลือยี่สิบสี่ถูกต้อง ถูกต้อง ความแปรปรวนของเขาห้าใช่ไหม เรียบร้อยเนาะที่เหลือแทนสูตรเข้าไป สิ่งที่เราควรต้องหาคือ f f อะไร ต้องหาสองค่านะครับ เปิดตารางยิงต้องสองที จริงมันก็ตารางเดียวกันนะดูสองอันนะศูนย์จุดศูนย์อะไรสองห้าใช่ปะ degree of freedom ต้องเป็นสามสิบและยี่สิบสี่กดเครื่อง หรือเขาให้หรืออะไรมาเขาจะให้มาก็ได้ โอเค หรือผมอาจจะให้สามเอ็ดกับยี่ห้ามาหลอกเราก็ได้ใช่ปะเออเป็นไม่ได้นะ เอาไว้หลอกข้อสอบที่ดีต้องหลอกเด็กได้ทำไงดี แต่เราอยู่นอกห้องนะครับ เราก็เลยไปสู่ Excel เพื่อนรักเราอีกแล้ว F จุด dis ไม่ใช่ inverse หางขวาของใครศูนย์จุดศูนย์สองห้าถูกไหมเมื่อกี้มีเลขอะไรบ้างนะสามสิบกับยี่สิบสี่ตู้สองจุดสองศูนย์อันอื่นไม่เกี่ยวนะลบทิ้งนะครับสองจุดสองศูนย์แปดสองจุดสองศูนย์เก้าก็ได้ สองจุดสองศูนย์เก้า แต่มันจะมีอีกค่าหนึ่งคุณสลับ degree of freedom นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าลายมือวันนี้ขออภัยนะครับ บอกที ลืมมาปากกามา เกือบได้ยกเลิกคลาสแล้วเนาะ ไม่นะครับโอเคทำไงครับ กลับไป เลือกสูตรเดิมก๊อปวาง แล้วไปเปลี่ยนเป็นค่ามันไม่เกี่ยวกันเลยนะ คุณไม่สามารถเอาอันหนึ่งมาเปลี่ยนเป็นอันสองอะไรได้เลยนะครับ มันยังไม่เกี่ยวกันเลย ใช่ปะสองจุดหนึ่งสามห้าแปด โอเคไหมสองจุดหนึ่ง สามหกสองจุดหนึ่งสามหก อย่าไปใส่ผิดด้วยนะ ถ้าใส่ผิดอีกนี่อายเลยนะ อ่าอายมันงงอ่ะ เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เท่าไหร่ งง โอเค เจ็ดส่วนห้า หนึ่งส่วนสองจุดสองศูนย์เก้า นี่คือซิกมาหนึ่ง หารซิกมาสอง ต้องไม่เกินเจ็ดส่วนห้าของ สองจุดหนึ่งสามหกถูกไหม มันตัวหนึ่งหารตัวหนึ่งคูณนะครับ คิดเลขเรียบร้อยเลย เราจะได้ทางซ้ายเป็น หก ศูนย์จุดหกสามสี่ก็ได้แล้วแต่ทศนิยมว่าไป ส่วนทางขวา คุณต้องกดใหม่เลยนะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหมายนะเพราะเลขมันคือคนละเลขเลยนะครับ ถูกปะเนี่ยผมจะกดผิดเลย อีกข้างหนึ่งเป็นสองจุดเท่าไหร่ครับ เก้าเก้าถูกต้อง เรียบร้อย